เพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษ ออกข่าวบ่อยมากนะเธอจะบอกเลยแต่จะบอกว่าแอนเนี่ยเป็น perfectionist นะคุณผู้ชม คือแบบอะไรต้องออกมาดีทุกอย่าง แม้กระทั่งเวลาจะต้องนักแสดงเล่นใช่ไหมแอนเข้าไปเลย เล่นให้ดู โดยเฉพาะฉาก love scene เอ๊ะมันยังไงเนี่ยแอนหึ อ่ามาอีกละนางมาอีกละเออนะนางต้องเล่นให้ดูนะ โดยเฉพาะนะเอเห็นไหมกับคิมเบอร์รี่คิมเบอร์รี่เนี่ยบอกเลยว่าได้รับการถ่ายทอดเออพี่โอก็เล่นให้ดูเหมือนกันอ่ะเล่นนางเจมมา โอ้ตายมองตาซึ้งกอดกันบนเตียงอ่าจ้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 าคนคะอ่ะนางเอกวิ่งเออไม่ใช่นางเอกผู้จัดวิ่งมาอีกแล้ววิ่งมาทำให้ดูเออต้องทำอย่างนี้สิทำอย่างนั้นสิโดยเฉพาะการคลุกวงในกับเจมมาอ๋อเล่นเป็นเจมมาด้วยอ๋อเจมมาก็ต้องดูว่าอ๋อเล่นยังไงนู่นนี่นั่น
แต่หากันตัวเองนะ
โอ้จ้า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 
ขึ้นอยู่กับว่าจะพาไปดินเนอร์ที่ไหน
โอ้ โอ้ตายตายตาย
ยิ้มอะไรอย่างนี้ก็ได้
โอ้ตายอย่างนี้เลยเล่นละเอียดอะแอนละเอียดมาก
พยายามแบบเข้ามาเอาเหมือนแบบอ่ะเดี๋ยวพี่เป็นเจม
แต่หน้าตามีความสุขอะแอนอะเออหน้าตาดูเคลิ้มเคลิ้มดูแบบไงก็ไม่รู้อะอะไรแอนทำไมอย่างนี้บ่อยจังเลยอะฮะ
ถ้าไม่ติดว่าอายุเยอะกว่าแล้วเล่นแทนแบบคิมเบอร์เลอร์แล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณเรียกนางเอกของคุณว่าคิมเบอร์เลอร์ นี่รักกันจริงๆ จะบอกเลยว่าคิมเบอร์รี่เนี่ยจะเป็นคนได้รับการถ่ายทอดนะ วิชา acting จากแอนทองประสมไปเยอะมากนางเล่นดีขึ้นเยอะเลยอะดีมากอ่ะ